สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับ นักบุญของช่องเรา นักบุญแห่งความรักหลอมรวมสวรรค์เลยล่ะทีเดียว นี่คือนักบุญฟางหยวนนะครับนี่ก็คือ เทพปีศาจหวนคืนฟางหยวนในตอนที่1นะครับ ซึ่งหลังจากคำแนะนำของ ผู้ชมในคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้แบบ โอเคครับเดี๋ยวผมไปขอเสียงเอฟเฟกต์จากพี่คนหนึ่งมา ซึ่งก็แน่นอนครับ พามังงะให้ดีมี2ซึ่งพี่เขาก็แบบใจดียอมมาแบ่งเสียงเอฟเฟกต์ให้กับผมนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆ เอาเถอะครับคลิปนี้ผมว่าการตัดต่อต้องดีขึ้นแน่นอน ขอให้ทุกคนรับชมอย่างสนุกนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
เจ้าปีศาจร้าย300 ปีมาแล้วที่เจ้าสร้างความอัปยศแก่ข้าวันนี้เจ้าต้องตายอย่างทรมาน ฟางหยวนเจ้าปีศาจชั่ว เจ้าสังหารมนุษย์นับ10 ล้านผู้บ่มเพาะวิญญาณกาลและเวลา เจ้าจะเป็นภัยพิบัติของมวลมนุษย์อย่างแท้จริง เจ้าคนบาป เท่าฟางหยุดดิ้นรนอย่างไร้ประโยชน์ได้แล้ว วันนี้กองทัพผู้พิทักษ์ความยุติธรรมจะร่วมมือกันกำจัดมารร้ายเช่นเจ้า ส่งวิญญาณกาลและเวลามา แล้วผู้ข้าทำให้เจ้าตายอย่างรวดเร็ว
กำจัดข้าช่างน่าขันยิ่งนัก พวกเจ้าเรียกการรวมตัวเพื่อมาสังหารข้าเพื่อแย่งชิงสมบัติของข้าว่าความยุติธรรมอย่างนั้นหรือ
ไอ้พวกเราถอยเร็วถอยเร็วถอยก่อนถอยก่อน
<laughs> ตะวันลับภูผา แสงจันทร์ใบไม้ร่วง สายลมใบไม้ผลิ เมื่อผ่านรุ่งอรุณอันมืดมิด และราตรีเปลี่ยนเป็นสีขาวหิมะโปรยสำเร็จหรือล้มเหลวมองย้อนกลับไปล้วนไร้ความหมาย วิญญาณดวงนี้คือจักจั่นซุนซิวที่พวกเจ้าตามหา รับมันไปซะ ยังไงพวกเจ้าก็จะสังหารข้าเพื่อแย่งชิงมันอยู่แล้วนี่
นั่นมันวิญญาณกาลเวลาสวนไม่ให้ข้ามันเป็นของข้าต่างหากโว้ย มันเป็นของปลอมเจ้านั่นหรอพวกเราโอ้ยเจ็บจริงๆเจ็บชะมัดเลย แม้แต่มันกำลังจะตายก็ยังคิดจะต่อสู้อีกหรือ
เร็วๆร่วมกันสังหารมาตอนนี้เลย <laughs> ข้าฟางหยวนไม่เคยเสียใจที่บนเส้นทางของปีศาจไม่เคยเสียใจแม้เพียงครั้งเดียว วิญญาณการเล่าเวลาของข้าพบใช้งานแล้ว
มันกำลังจะใช้วิญญาณนั่นแล้วนะหยุดพวกมันเร็ว
เฮ้ยหยุดมันแล้ว <laughs> หากวิญญาณการเล่าเวลาที่ข้าบ่มเพาะมาใช้งานได้ลุล่วงแล้วก็ข้าจะยังกลับมาเดินบนเส้นทางของปีศาจอีกครั้งในภพชาติหน้า
หยุดนะ
ลาก่อนตลอดกาลเลยพวกโง่ หากตำนานของวิญญาณจักจั่นซุนซิวไม่ผิดเพี้ยนไปแล้วก็อีกไม่นานปีศาจร้ายจะกลับมาเหยียบย่ำโลกใบนี้อีกครั้ง 500 ปีก่อนณภูเขาชิงเหมา
บรรพชนโปรดอวยพรแก่เราด้วย บรรพชนโปรดอวยพรแก่เราด้วย โปรดมอบทายาทผู้มีพรสวรรค์แด่ตระกูลแสงจันทร์บรรพการของเราด้วย
ผู้นำสกุลแสงจันทร์บรรพการอวีโบ
บรรพชนโปรดอวยพรแก่เราด้วย เวลาจังผ่านไปไวยิ่งนัก ไม่ทันไรก็ถึงพิธีเผยลิขิตสวรรค์ของปีนี้แล้วโอ้ย ถูกต้องตระกูลไปและตระกูลเสียงต่างมีอัจฉริยะเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เฮ้ยข้าก็หวังให้มีอัจฉริยะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันในสกุลแสงจันทร์บรรพการของพวกเรา แต่ว่าพวกเราน่ะไม่ปรากฏอัจฉริยะมา3 ปีแล้ว โดยเฉพาะไปหนิงปิงจากสกุลไป ความสามารถของเขานั้นยอดเยี่ยมยิ่งนัก โอ้ยในช่วง2 ปีที่ผ่านมา เขากลายเป็นผู้ใช้วิญญาณระดับ3ในหมู่ชนรุ่นเยาว์เขานับว่าโดดเด่นเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่นั้น แม้แต่คนรุ่นก่อนหน้ายังถูกกดดันจากการดำรงอยู่ของเขา เฮ้ย แต่ก็อย่าเพิ่งเศร้ากันไปใช่ว่าชนรุ่นเยาว์ของเราในปีนี้จะไร้ความหวังซะทีเดียวหรอก เจ้าหมายความว่าอย่างไรหรือ ข้าได้ยินว่ามีผู้เยาว์ผู้หนึ่งที่ถือกำเนิดในสกุลของพวกเรา เขานั้นราวเป็นอัจฉริยะ เขาพูดได้ตั้งแต่อายุ3 เดือนและสามารถเดินได้ในเดือนที่4
ข้าหิว ข้าหิว
เมื่อเขาอายุได้5 ขวบ เขากระทั่งสามารถร่างบทกวีราวกับเป็นอัจฉริยะรำยุคเลยละ ใช่แล้วเรายังมีเขาอยู่นี่ วีรบุรุษเล้นกาย แม่น้ำเหลืองไหลผ่าน เป็นบทกวีที่ดีจริงๆ เจ้านี่มันอัจฉริยะชัดๆเลย ข้าเองก็เคยฟังบทกวีของเขามาเช่นกัน ทั้งเมืองสีชาติ เพิงสุรา และบทเพลงแห่งต้นพลัม เป็นบทกวีที่มีแรงบันดาลใจดีจริงๆ แต่น่าเสียดายที่พ่อกับแม่ของพวกเขาตายไวเกินไป และทิ้งพวกเขาให้อยู่ในการดูแลของลุงกับป้า อัจฉริยะรุ่นใหม่ของสกุลฟาง พวกเขากำลังพูดถึงฟางหยวนอยู่อย่างนั้นสินะ หากเราดูแลเขาอย่างดีด้วยความสามารถของเขา เขาจะกลายเป็นเสาหลักให้แก่สกุลแสงจันทร์บรรพการของพวกเราได้ <coughs> พวกเราไม่ใช่หนุ่มๆกันแล้วนะ กลับไปพักผ่อนและเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้เถอะ ใช่แล้วอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่พวกเจ้าพยายามจะแข่งขันกันนะไม่ใช่ว่าข้าไม่รู้ แต่ข้าก็ไม่ได้ว่าจะว่าอะไรหรอก หากว่ามันอยู่ในกฎเกณฑ์ของสกุล และไม่ทำให้สกุลตกอยู่ในอันตรายข้าก็ไม่ว่า แต่จงจำเอาไว้ให้ดี ห้ามมีการโกงเด็ดขาด
นี่
พวกเรามีการเจ้าสกุล
พวกเรามีการเจ้าสกุล
ถ้าพูดอย่างนั้นมันก็ดี <laughs> สวรรค์ไม่ทอดทิ้งพวกเรา ไม่ทอดทิ้งสกุลกุยเวของพวกเรา เขาจะต้องกลายมาเป็นแสงนำทางแห่งสกุลพวกเราได้อย่างแน่นอน
<laughs> ภูเขาชิงเหมามา500 ปีก่อนจริงๆด้วย วิญญาณกาลและเวลาได้ผลจริงๆ ข้าได้ย้อนกลับมายังสถานที่แห่งนี้อีกครั้ง <laughs> ข้าไม่คิดเลยว่าสถานการณ์จะบีบบังคับให้ข้าใช้มันรวดเร็วขนาดนี้ พวกเจ้าทุกคนต้องการต้อนข้าจนมุมอย่างนั้นหรือช่างน่าสงสารยิ่งนัก ถ้าหากคนเรายังไม่คิดจะยอมแพ้ มันย่อมต้องมีทางออกอยู่เสมอนั่นแหละ ข้าแค่ต้องมุ่งหน้าต่อไปเท่านั้น เริ่มต้นใหม่จาก500 ปีแล้วอย่างไร จิตใจแห่งการฝึกตนจะต้องแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า หมื่นพันเข่นฆ่าเพียงปรารถนาความไร้ขอบเขต การเดิมพันนั้นช่างเป็นความสวยงามของจักรวาล ในใจของข้ามีเพียงหนึ่งเดียว คือนิรันดร์ ไม่ว่าหนทางจะยากเย็นเพียงใด หรือเต็มไปด้วยขวากหนามอันตราย ข้าก็จะยังกลับมาอีกครั้ง บนเส้นทางสายนี้ แม้นตัวต้องตายก็ไม่เสียใจ